สวัสดีครับ พบกับน้าไหนอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าไหนจะพามาซ่อมหินเจีย สี่ นิ้วนะ โดยแบรนด์ของตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ Dongcheng นะครับ เออ เป็นของ จีนนะนะ เดี๋ยวเราจะ เอา อ่า ป้ายชื่อเจ้าของผู้ส่งซ่อมนะครับ กับเบอร์โทรออกก่อนนะครับ อาการเสียเขาบอกว่า เสียบปลั๊กแล้วกดใช้งานคือมัน ไฟไม่เข้านะครับ ก็คือมันใช้งานไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเรา ติดไว้ก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้แบรนด์ของ หินเจียนะครับ นี่นะฮะ โดยมีกำลังวัตต์ถึง หนึ่งพันยี่สิบ วัตต์นะครับนี่ เป็นขนาด สี่ นิ้วนะ ดูลักษณะแล้วก็จะเหมือน แบรนด์ของบอสนะครับอ่าแต่ว่า อาจจะไม่เหมือน อ่าทุกอย่างนะ รุ่นนี้จะเป็น สวิตช์อ่าเปิดข้างอย่างนี้นะครับนี่ อ่า อ่าอย่างนี้นะ แปลกอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้นะฮะตรงท้ายของตัว ด้ามจับของหินเจียนะมันสามารถ ปรับสปีดได้นะครับก็คือ ให้มี อ่าปรับเขาเรียกอะไรนะปรับรอบความเร็วรอบของ ตัวหินเจียได้ให้มันช้ามันเร็วนะครับ นี่ ก็เพิ่งเคยเห็นนะนะ อ่าเดี๋ยวเรา จะไป แกะดูข้างในกันว่าสาเหตุที่ เสียบปลั๊กแล้วมันกดแล้วไม่ไม่ทำงานนะฮะคือมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เราจะเอาหินเจียนะไปเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานดูนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะ ก็ปรากฏว่าไฟไม่เข้านะครับอ่ะเดี๋ยวไงเราก็ ไปแกะดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดสกรูด้านหลังตัว หินเจียนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อถอดตัว บอดี้ตัวนี้นะฮะด้ามจับเนี่ยออกจากตัว หินเจียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร์ก ตำแหน่งไว้ก่อนนะ ว่าชิ้นส่วนตรงนี้นะฮะ ให้มันตรงกับชิ้นส่วนตรงนี้นะเวลาประกอบกับนะครับ จะไม่ได้อ่าเขาเรียกจะได้ไม่ผิดด้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ทำการ อ่าแงะออกนะฮะ อ่าดูข้างในนะมันก็จะมี โครงสร้าง คร่าวๆแบบนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวปรับเร่ง speed นะหรือลด speed ความเร็วรอบของตัวหินเจียนะครับ อ่าเห็นชัดๆตรงนี้นะ คือแปรงถ่านไม่มีนะครับนี่ จะเหลือแต่ตัวซองแปรงถ่านนะครับนี่ สองด้านนะ ก็คิดว่า สาเหตุที่มันไม่ติดนะ ก็อาจจะเป็นแปรงถ่านนะครับก็คือแปรงถ่านไม่มีมันก็ ไม่สามารถจะทำให้ตัวหินเจียเนี่ย อ่าติดได้นะ อ่าเดี๋ยวดูคร่าวๆว่ามี อ่าสาเหตุอื่นอีกไหมนะครับนะ ตัวนี้ก็จะมี น่าจะเป็น capacitor นะครับนี่ ก็แปลกรุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะหาแปรงถ่านรุ่นนี้นะฮะคือ ลองเอามาใส่ดูนะครับว่า สาเหตุมันเกิดจาก แปรงถ่านมันหมดหรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวต้องเอาไปเทียบรุ่นดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้แปรงถ่านของ ตัวหินเจียสี่นิ้วแล้วนะครับ ก็ หามาหลายร้านนะมันหายากนะครับนี่ รุ่นนี้มันเป็นของจีนก็จะหาอะไรแปรงถ่านยาก เป็นเบอร์ห้าแปดห้านะแบรนด์ของ ซูโม่นะครับนี่ มันก็จะมีบอกขนาด ความ หนาความ กว้างนะความลึกของตัว แปรงถ่านนะครับนี่ เดี๋ยวเราแกะแล้วก็ลองมาใส่ดูกันนะครับ ลำดับแรกเราก็ลองใส่ตรงซองแปรงถ่าน ดูก่อนนะครับว่า ขนาดมันคับหรือหลวมไปนะ โอเคนะครับก็ได้ขนาดพอดี <coughs> อ่าตอนนี้เราจะเอาแปรงถ่านใส่นะเราก็ยังใส่ไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะมีสปริงขวางอยู่นะ เราต้องงัดตัวสปริงนี้ออกมาก่อนนะครับ อ่า ทั้งสองข้างนะครับทำให้เหมือนนี้ก่อน จากนั้นเราก็ เอาแปรงถ่านใส่ไปนะ นะ ก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับนี่ รู้สึกว่าแปรงถ่านเนี่ยมันจะ สูงไปนิดนึงนะก็คือ เวลาปิดตรงนี้น่าจะติดกับตัวลวดทองแดงนะครับ เดี๋ยวเราทำการ เอาแปรงถ่าน สองตัวนี้นะครับ นี่ ไปถูกับกระดาษทรายให้มัน อ่าสั้นลงอีกนิดนึงนะครับ เราก็ลองใส่ดูนะครับว่า มันยัง สูงอยู่อีกไหมนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราก็สามารถปิดฝาครอบ ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอาแปรงถ่านใส่เข้าไปนะ ตามด้วยเอา งัดสปริงตัวนี้นะฮะกดแปรงถ่านไว้ เอาหางปลาแปรงถ่านด้านนี้นะฮะ เสียบเข้ากับตัวซองแปรงถ่านมันเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าสองข้างนะเหลืออีกข้างหนึ่ง ทำให้เหมือนกันนะครับ พยายามอย่าให้ สปริงนี้นะครับ ทับกับ สายทองแดงตรงนี้นะ นี่ต้องตัวนี้ต้องเอาล็อกตรง แปรงถ่านโดยตรงนะครับ แล้วก็ใส่หางปลาเข้าไป อ่าแบบนี้นะ ลำดับต่อไปเราก็ ตรวจดูความเรียบร้อยของ สายไฟที่อยู่บริเวณนี้นะครับ อย่าให้มันโผล่ออกมานะ เดี๋ยวเราจะ ปิดฝาครอบตรงนี้ไม่ได้นะ เมื่อเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะเราก็ มั่นใจว่ามันแน่นหนาแล้วนะครับเราก็ปิด ฝาครอบไปเลยนะ พยายามอย่าให้ฝาครอบนี้หนีบสายไฟข้างในนะครับ นี่ เช็ครอยต่อระหว่างตัว หินเจียนะแล้วก็ฝาครอบตรงนี้นะ ให้มันสนิทกันเหมือนเดิมนะครับ เราก็เอา น็อตที่เราถอดออกมานะครับ จากตัวท้ายนี่นะปิดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ อ่า หินเจียก็คล่องอยู่นะ เอาละเราก็ไปลองกันดูนะครับว่า อ่า หินเจียจะ ทำงานได้ไหมนะ เอาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองเอาหินเจียไปเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ดูนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่า ตรงนี้เร่ง speed แล้วก็ลด speed ได้นะครับ อ่า ลองดูอีกทีนะ เราจะปรับตั้งแต่ เบอร์หนึ่งก่อนนะ แล้วก็จะเร่งเป็นเบอร์ห้านะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการซ่อมหินเจีย สี่นิ้วของจีนนะครับ แบรนด์ของ Dongcheng นะครับ วันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงฐานเฉยๆไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ ส่วนอาการอย่างอื่นก็เป็นปกติดีนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมคลิปของน้าไหนนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าน้าไหนมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะลงใน YouTube ให้ดูกัน อ่า วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปของน้าไหนสวัสดีครับ